Grand Opening Elite Protection ESPA Security Academy เปิดสถาบันฝึกอบรมรักษาความปลอดภัย Elite Protection ยกระดับมาตรฐานวิชาชีพความปลอดภัยระดับสากล วันที่ 9 พฤศจิกายน ณ สถาบันฝึกอบรมเอสปากรุงเทพมหานคร มีการจัดพิธีเปิดตัวอย่างเป็นทางการของสถาบันฝึกอบรมรักษาความปลอดภัย Elite Protection โดยมีคุณรัชนีกรฟาวเลอร์ กรรมการผู้จัดการ ผู้อำนวยการสถาบันฝึก Elite Mrs Tourism Thailand 2024 ทูตวัฒนธรรมไทยนานาชาติ กิตติมศักดิ์ เป็นผู้ก่อตั้งและบริหารงานหลักของสถาบัน ได้รับเกียรติจากพลเอกดุษฎีรามสมภพ เป็นประธานในพิธีเปิดงาน สถาบันเอสปาจัดตั้งขึ้นโดยบริษัทรักษาความปลอดภัย Diamond Services จำกัด เพื่อเป็นศูนย์กลางการพัฒนาและยกระดับมาตรฐานวิชาชีพ ด้านความปลอดภัยอย่างครบวงจร รองรับความต้องการของสังคมยุคใหม่ที่ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยในทุกมิติทางภาครัฐ เอกชนและชุมชนค่ะ
ถามว่าทำไมถึงเปิดสถาบันวันนี้ใช่ไหมคะ เล็กอะค่ะ บริการให้การรักษาความปลอดภัย เปิดบริษัทรักษาความปลอดภัยมาแล้วกว่า 15 ปีนะคะ ชื่อบริษัท Security Diamond Services จำกัดค่ะ แต่เล็กยังไม่เคยมีสถาบันสอนเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของเล็กเอง เล็กก็เลยมองเห็นว่าโอเควันนี้นะคะ เล็กพร้อมแล้วที่จะเปิดสถาบันตัวเองแล้ว อบรมพนักงานของตัวเองเนี่ยค่ะ ให้มีประสิทธิภาพ ให้มีคุณภาพ ให้เขารู้จริงเสียงจริงในการเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอะค่ะ เล็กก็เลยอ่ะไหนๆวันนี้ฉันพร้อมแล้วฉันก็เปิดเลยแค่นั้นเองค่ะ ไม่ได้คิดอะไรเยอะ ก็ด้วยเราทำธุรกิจนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะ ก่อนหน้านี้เราก็คือไปให้พนักงานเราไปฝึกสถาบันอื่น มันก็ดีนะคะ แต่ว่า เราอะอยากมีของเราเอง เพราะเราอยากจะทำให้ ทำอะไรก็ได้ที่ฉันอยากจะให้เด็กฉันเป็นแบบเนี้ยทำงานแบบเนี้ย ให้ได้ดั่งใจตัวเองพูดง่ายๆว่าตัวเองเป็น perfectionist นิดนึงอะไรประมาณนี้ค่ะ ถ้าเป็นหลักสูตรรักษาความปลอดภัยเจ้าหน้าที่รปภนะคะ ก็จะเป็นหลักสูตรของกระทรวงอยู่แล้วนะคะ ก็เราไม่ได้
พรบปี 58
ของพรบปี 58อะค่ะ เราไม่ได้สร้างขึ้นเอง ก็ใช้ตามหลักสูตรนั้นเลย แต่เราอาจจะมี adapt เสริมเพิ่มเติม เพราะว่าอย่างเล็กทำงานกับสถานทูตมากมายในประเทศไทย สิ่งที่ตามสถานทูตต้องการก็จะอาจเป็นเรื่องของภาษาเรื่องของบุคลิกภาพเล็กก็จะเสริมด้านนี้เข้ามาให้พนักงานเราอะค่ะ อ๋อเราร่วมมืออยู่แล้วค่ะเพราะว่าความยิ่งใหญ่ในการรักษาความปลอดภัยเราไม่สามารถทำคนเดียวได้ค่ะเล็กเชื่ออย่างนั้นเพราะว่าเล็กก็เป็นแค่ผู้หญิงตัวเล็กๆคนนึงนะคะ ถ้าเรามีคนพี่ๆเพื่อนๆช่วยเนี่ยค่ะเล็กเชื่อว่ามันก็ไปได้ดีอยู่แล้วแล้วก็ มันก็จะยิ่งใหญ่ไปกว่านี้ค่ะเล็กอยากทำให้การรักษาความปลอดภัยเนี่ยให้มันยิ่งใหญ่ไปกว่านี้ให้คนนับถือเชื่อถือเราอาชีพของเรานะคะเรียกว่า เดินไปพร้อมๆกับพี่ๆเพื่อนๆในธุรกิจเดียวกันเนี่ยค่ะมันคือเป็นสิ่งที่ดีแล้วค่ะแล้วก็อีกอย่างที่เล็กมาเปิดสถาบันที่นี่อะค่ะเล็กได้เซ็น sign MOU กับต่างประเทศ ชื่อว่า GEOS ที่ประเทศที่ยุโรปนะคะเขาก็เป็นสถาบันรักษาความมั่นคงระดับโลกเช่นกันก็เลยเขาอยากให้ ประเทศไทยของเราแล้วก็ตัวบริษัทของเล็กเนี่ยเป็นฮับของการ training รักษาความปลอดภัยในภูมิภาคเอเชียค่ะ ก็มองเป้าหมายว่าเราจะสามารถ train เจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นบอดี้การ์ดหรือการ์ดให้เป็น professional มากที่สุดแล้วก็ให้ประเทศไทยเนี่ยถ้าทุกคนที่มาประเทศไทยให้เขามั่นใจว่าเฮ้ยที่ประเทศไทยนี่ปลอดภัยนะเพราะว่าเรามีโรงเรียนหรือสถาบันที่สอนด้านรักษาความปลอดภัยหรือสอนบอดี้การ์ดเองหรือการ์ดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะรู้สึกว่าทุกคน รู้จริง เขาเรียกอะไรรู้จักการรักษาความปลอดภัยที่แท้จริงเป็นยังไงแล้วเขาก็จะมาประเทศไทยด้วยปลอดภัยเพราะว่าปัจจุบันนี้มันก็มีไม่ค่อยดีเท่าไหร่บ้างเนาะที่ประเทศไทยเราก็มีเรื่องเยอะแยะมากมายนะคะที่แอบต่างชาติกลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะอยากมาฝึกการไม่ว่าจะเป็นการเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหรือเป็นบอดี้การ์ดหรือเป็น event guard ก็สามารถติดต่อทางสถาบันเราได้เลยสถาบันเราตั้งอยู่ที่ 29 นะคะเลขที่ 29 ถนนจตุโชติเขตสายไหมนะคะก็ตามเพจของเรานะคะชื่อ แอปซ่าเนาะง่ายๆก็มีทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะอันนี้ก็จะเป็นพี่ๆที่ท่านก็เป็น มีบริษัทของตัวเองด้วยค่ะทำเกี่ยวกับรักษาความปลอดภัยก็
ก็สถาบันแห่งนี้ก็คือเป็นสถาบันฝึกอบรมเอฟซ่านะครับใช้ย่อๆว่าเอฟซ่าเราจะได้จำง่ายๆสถาบันฝึกอบรมเอฟซ่าซึ่งจะมีการฝึกอบรม รักษาความปลอดภัยตามพรบปี 58 นะครับซึ่งได้กำหนดขึ้นว่าทุกท่านนะครับที่จะเป็นรปภ.จะต้องได้ใบทพ.7 ใบอนุญาตนะใบอนุญาตรักษาความปลอดภัยแล้วนอกจากนั้นแล้วสถาบันแห่งนี้ก็ยังมีการฝึก วิชาชีพอารักขาบุคคลสำคัญนะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าวิชาชีพเหล่านี้มีความสำคัญแล้วก็มี เขาเรียกมียกระดับการเป็นรปภ.มากกว่ารปภ.คือเป็นชุดอารักขาบุคคลสำคัญติดตามบุคคลสำคัญดูแล ทรัพย์สินแล้วก็ชีวิตของบุคคลสำคัญ ซึ่งเราจะส่งไปคุ้มกันถ้าสถาบัน ฝึกอบรมแห่งนี้ได้ เปิดหลักสูตรขึ้นแล้วมีคนมาเรียนนะครับ คนที่ผ่านสถาบันแห่งนี้ก็จะมีความรู้ความสามารถ ในการอารักขาบุคคลสำคัญ ซึ่งประกอบไปด้วยวิชาการต่อสู้ป้องกันตัวการยิงปืนนะครับ การดูแล VP นะครับ ซึ่งนอกจากนี้ก็ยังมีการจะดูแลเรื่องการแต่งกายที่เหมาะสม การวางตัวเสมือนกับเป็นเลขาของบุคคลสำคัญนั้นๆนะครับ
ก็ในเรื่องของอาชีพของงานรักษาความปลอดภัยนะครับผมในฐานะที่เป็นผู้เชี่ยวชาญงานรักษาความปลอดภัยของสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ
เชิญนะ
ที่กำกับดูแลโดยนายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้มีโอกาสรับเชิญจาก เอฟซ่าให้มา ร่วมงานในวันนี้ก็อยากจะบอกว่าในการฝึก ในการอบรมพนักงานรักษาความปลอดภัยนะครับเราต้องมีศูนย์ฝึกเพื่อให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติปี 58 นะครับเกี่ยวกับธุรกิจรักษาความปลอดภัยส่วนงานอารักขาบุคคลสำคัญเป็นอาชีพใหม่ ที่เพิ่งเกิดขึ้นในบ้านเราแต่เราอาจจะทำกันมานานแล้วแต่เพิ่งเกิดขึ้นปัจจุบันเนี่ยทางสถาบันคุณวุฒิอาชีพ องค์กรกลางนะครับ ของ สำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้เข้ามารับรองสมรรถนะอาชีพนี้แล้วโดย เจ้าหน้าที่ที่ได้รับการฝึกอบรมจากทางศูนย์สามารถให้สมัครสอบ เพื่อรับรองสมรรถนะอาชีพ รับรองไปใช้ใน 168 ประเทศทั่วโลกนะครับสามารถนำไปใช้ได้โดยทางราชการได้เข้ามารับรองสมรรถนะอาชีพของ เจ้าที่อารักขาบุคคลสำคัญแล้วครับ
ก็ของผมมาจากสถาบันการต่อสู้ป้องกันตัวระยะประชิด TMC หรือ Tactical Modern Combative นะครับก็ได้ร่วมงานกับพี่ๆในแวดวงรักษาความปลอดภัยรวมไปถึงหน่วยงานราชการมาพอสมควร ในตรงจุดนี้ในเรื่องของวิชาชีพรักษาความปลอดภัยโดยเฉพาะในสาขาของเรื่องการอารักขาบุคคลสำคัญเนี่ย มันมีสิ่งที่เราจะต้องทำมากกว่าการป้องกันตัวเรื่องเกี่ยวกับมารยาทการวางตัวการแสดงท่าทางอย่างเป็นมืออาชีพสุภาพและเฉียบขาด ซึ่งทางเราก็ได้ทำการดีไซน์หลักสูตรตรงจุดนี้ขึ้นมา ก็หวังว่าเราจะมีส่วนช่วยในการยกระดับนะครับในเรื่องของมาตรฐานของบุคลากรที่ไปทำงานทางด้านนี้ให้กับองค์การของเรามากขึ้นขอบคุณครับ
ก็สวัสดีทุกท่านนะคะที่ให้เกียรติเรียนเชิญมาร่วมงานในวันนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณพี่เล็กมากๆนะคะ ค่ะก็ ดิฉันเป็นผู้บริหารของบริษัทโปรกาทีนไทยแลนด์นะคะบริษัทรักษาความปลอดภัยโปรกาทีนไทยแลนด์แล้วก็กำลังที่จะ จัดตั้งบริษัทใหม่ชื่อบริษัทรักษาความปลอดภัย Queen Guard Performance นะคะก็ขอฝากบริษัทใหม่ที่มีผู้นำเป็นผู้หญิงนะคะในด้าน Security แล้วก็ ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติมาวันนี้ค่ะ
ที่ฝาก
ค่ะ
ก็สวัสดีสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ผมในฐานะผู้ประกอบการที่คร่ำหวอดในวงการ Security ด้าน VP Protection มาประมาณสักน่าจะ 20 กว่าปีแล้วครับ ก็ผมเป็นบริษัทที่ ใช้บริการใช้ เขาเรียกอะไรใช้กำลังพลที่ผ่านการฝึกมาจากสถาบันต่างๆ สถานที่ต่างๆ เพราะฉะนั้นวันนี้ที่เอฟซ่าเปิดตัวเป็น Academy ผมก็ยินดีและก็ดีใจ เพราะผมมีโอกาสที่จะได้มาช็อปมาใช้บุคลากรของที่นี่ เพื่อนำไป ดูแลลูกค้าผมนะครับ ก็ขอให้เพิ่มศักยภาพมาตรฐานให้เป็นมาตรฐานสากล พร้อมให้กับผู้ประกอบการอย่างพวกเราได้นำไปใช้นะครับแสดงความยินดีด้วยครับเอฟซ่าครับ
สวัสดีครับ ผมร้อยเอกอริยวิทย์วัฒนาจิรภาสครูวิทย์ครับ รอง ผู้บริหารเอฟซ่าฝ่าย VIP Protection ผมเป็นหัวหน้าชุดครูฝึก แล้วก็มีทีมงานที่มีคุณภาพ แล้วก็มีกัลยาณมิตรที่ดีที่จะมาช่วยงานให้เอฟซ่าถ้าท่านต้องการบอดี้การ์ด VIP Protection ที่เป็นมืออาชีพเอฟซ่าจะให้คำตอบทุกปัญหาที่ท่านมีการันตีครับ ขอบคุณมาก Knowledge is power ขอบคุณครับ
พละความรู้คือพลังค่ะภาษาไทยนะคะ ส่วนภาษาอังกฤษนะคะ Knowledge is power. We need knowledge to get power. Thank you.
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ก็ สุดท้ายเนี่ยครับก็อยากจะขอฝากผมในนามที่ปรึกษาสถาบันฝึกอบรมเอฟซ่านะครับ ก็อยากจะขอประชาสัมพันธ์ก็ฝากไปยัง ไม่ว่าจะเป็นบริษัทรักษาความปลอดภัย หรือไม่ก็ผู้ประกอบการนะครับ บุคคลในอาชีพรักษาความปลอดภัย บุคคลในอาชีพอารักขาบุคคลสำคัญนะครับ ก็ให้เชิญชวน เข้ามาใช้บริการสถาบัน ฝึกอบรมแห่งนี้นะครับ ซึ่งพวกเรามีทีมงาน แล้วก็มีบุคลากรที่มีคุณภาพนะครับ ไว้ฝึกอบรมให้ท่านให้เกิดความเชี่ยวชาญ ซึ่งผมก็ยังเป็นผู้เชี่ยวชาญในวิชาชีพรักษาความปลอดภัยนะครับ สาขาอารักขาบุคคลสำคัญของสถาบันคุณวุฒิชีพ องค์การมหาชนอีกตำแหน่งหนึ่งครับ วันนี้ก็ได้มีความยินดีแล้วก็ยินดีอย่างยิ่งที่สถาบันฝึกอบรมเอฟซ่าแห่งนี้ได้เกิดขึ้นนะครับขอบคุณครับ